สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูอันดับ ranking ของฟุตซอลทีมชาติไทยกันนะครับ อัปเดตเมื่อวันที่ เก้า กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวเรามาดู สิบ อันดับแรกของโลกกันก่อนนะครับผม โดยอันดับที่ สิบ ของโลกนะครับ ได้แก่ปารากวัยนะครับ มี หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนนนะครับ อันดับที่ เก้า นะครับ โครเอเชียนะครับ มี หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนนะครับ อันดับที่ แปด นะครับ คืออิตาลีนะครับ มี หนึ่งพันห้าร้อยสิบ คะแนนนะครับ อันดับที่ เจ็ด นะครับ คาซัคสถานนะครับ มี หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง คะแนนนะครับ อันดับที่ หก นะครับ โปรตุเกสนะครับ มี หนึ่งพันหกร้อยเจ็ด คะแนนนะครับ อันดับที่ ห้า นะครับ อิหร่านนะครับ มี หนึ่งพันหกร้อยสิบหก คะแนนนะครับ อันดับที่ สี่ นะครับ รัสเซียนะครับ มี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด คะแนนนะครับ อันดับที่ สาม นะครับ อาร์เจนตินานะครับ มี หนึ่งพันแปดร้อยหก คะแนนนะครับ และอันดับที่ หนึ่ง นะครับ ก็ได้แก่ทีมชาติสเปนนะครับ มี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด คะแนน เรามาต่อกันที่ สิบ อันดับแรกของทวีปเอเชียกันนะครับผม อันดับที่ สิบ นะครับ ได้แก่อินโดนีเซียนะครับ มี หนึ่งพัน คะแนนนะครับ อยู่อันดับที่ สี่สิบแปด ของโลกนะครับ อันดับที่ เก้า ของเอเชียนะครับ ได้แก่คูเวตนะครับ มี หนึ่งพันห้าสิบสอง คะแนน อยู่อันดับที่ สี่สิบสาม ของโลกนะครับ อันดับที่ แปด ของเอเชียนะครับ ได้แก่เวียดนามนะครับ มี หนึ่งพันห้าสิบสอง คะแนนนะครับ อยู่อันดับที่ สี่สิบสาม ของโลกนะครับ อันดับที่ เจ็ด นะครับ ได้แก่คีร์กิสถานนะครับ มี หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด คะแนนนะครับ อยู่อันดับที่ สี่สิบสอง ของโลกนะครับ อันดับที่ หก นะครับ ได้แก่เลบานอนนะครับ มี หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ด คะแนน อยู่อันดับที่ สี่สิบ ของโลกนะครับ อันดับที่ ห้า นะครับ ได้แก่ออสเตรเลียนะครับ มี หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คะแนนนะครับ อยู่อันดับที่ สามสิบสาม ของโลกนะครับ อันดับที่ สี่ นะครับ ได้แก่อุซเบกิสถานนะครับ มี หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า คะแนนนะครับ อยู่อันดับที่ ยี่สิบสี่ ของโลกนะครับ และอันดับที่ สาม ของเอเชียนะครับ ก็ได้แก่ประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับ มี หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก คะแนนนะครับ อยู่อันดับที่ สิบแปด ของโลกนะครับ อันดับที่ สอง ของเอเชียนะครับ ได้แก่ญี่ปุ่นนะครับ มี หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ คะแนนนะครับ อยู่อันดับที่ สิบสี่ ของโลกนะครับ และอันดับที่ หนึ่ง ของเอเชียนะครับ ได้แก่อิหร่านนะครับ มี หนึ่งพันหกร้อยสิบหก คะแนนนะครับ อยู่อันดับที่ ห้า ของโลกนะครับผม ก็อย่าลืมเชียร์ทีมชาติไทยนะครับ ในศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ประเทศลิทัวเนียนะครับ ซึ่งไทยนะครับ ก็อยู่กลุ่มเดียวกับโปรตุเกสนะครับ โมร็อกโก แล้วก็หมู่เกาะโซโลมอนนะครับผม ก็อย่าลืมเชียร์ทีมชาติไทยกันด้วยนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย